ก็เฮยโยสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะก็อยู่กับผม Soonza12315 นะฮะ วันนี้นะผมจะมาทดสอบแอปนะฮะ โมบายซินนะฮะหรือโมบิซินนะผมก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงเหมือนกัน <laughs> สำหรับใครที่เล่นโปเกมอนโกนะ มาดูตรงนี้นะที่ผมลากมาเนี่ย เนี่ยโปเกมอนโก เอามารวมกันดีกว่า ไอ้ไข่เนี่ยที่มันแบบเหมือนจะแตก คือผมจะมาดูกัน ว่าไอ้พวกไข่เนี่ยมันแตกมันจะได้อะไร นี่นะก็จะได้ตามนี้เลย คนก็ดูเอาแล้วกัน เพราะว่าผมจำชื่อไม่ค่อยได้หรอกครับ แต่ผมอยากได้ชาเมนเดอร์นะ เต่าน้ำนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปเจียนอย่าไปเอาอันนี้อย่าไปเอานะ ผมไม่เอาแล้วพิกาจูนะฮะ แล้วก็คอยคิง ในนี้ก็จะมีอีกานะ งูสีม่วง แต่ผมไม่ค่อยอยากได้ แล้วก็มีไอตัวมุดดิน <laughs> ที่ผมชอบเนี่ยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ โพนิต้า เอ้ยสองตัวนี่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือฮอสซี่นะ10 กิโลเมตรนะ เราจะมาจับช่องที่รีพัสนะฮะ รีพัสนะ ผมอยากได้มากโกแบ็กนะฮะ ดาดินี่ แล้วก็สโนว์แหละที่ผมอยากได้มาก แต่ผมยังไม่มีไอ้ไข่10โลเลยครับ ก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่มีไข่10โล <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ กดเรื่อง นะครับ โอ้ย อ๋อวันนี้นะก็ใครชอบกดไลค์นะ ชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ โอ้ยโอ้ยกดผิดมา